มื้อนี้ออกมาบ้านสวน บ้านสวนได้พี่น้องกันนี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ้านสวนอยู่หน้า เฮ็ดเบิดซุแนว มีเบิดซุอย่าง เขาเจ้าจ่ออันอันนี้บาดาลโซลาร์เซลล์ เอาลงเอาเอาสาไหมเอาอันขึ้นมาจากสามาไว้ถ้าใช้ เขาเจ้าก็เลยปลูกหลายอย่างปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยมีฮอดคลองใส่ไก่พร้อมพุ่นเด้ เจ้าเฮ็ดดีดีนำไร่นำนา ต้นกล้วยต้นหยังเขาเจ้าปลูกกล้วยส่วนมากปลูกกล้วยหลาย ปลูกกล้วยเป็น ปลูกกล้วยหลายเลยพุ่นฟังนำพุ่นก็เป็นกล้วยเบิด แต่ว่ากล้วยล่ะว่ามันดี คลองใส่ไก่เขาเจ้าก็มีน้ำแล้ว อ้าวฝนตกรินแล้วบัดนี้นี่ ตะไคร้เพิ่นตะไคร้พันหัวใหญ่เด้นี่ ยามแล้งเพิ่นก็ได้ขายตะไคร้ นี่เพิ่นหว่านข้าวเลยตัวนี้ อ๋อตรงนี้ก็หว่านข้าวนี่ตรงนี้คลองใส่ไก่เพิ่น เพิ่นพากันขุดระบายน้ำมา จั่งซี้ล่ะจ้า สวนเกษตรเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดอยู่นาเฮ็ดเกษตรกรผสม ผสานล่ะแต่ของเขาเจ้าดีเขาเจ้ามีสระใหญ่แล้วก็มีหม้อง โซลาร์เซลล์มาลงปั่นน้ำขึ้นมาใช้หน้าแล้ง หน้านี้หน้าฝนเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ใช้ปานใดดอก หน้าฝนมีแต่ไว้ปั่นมาไว้ใช้ธรรมดา เขาเจ้าติดโซลาร์เซลล์ใส่ วิถีบ้านนาเราประมาณนี้แหละจ้า บ้านสวนเพิ่น นอนอยู่นี่เงียบดีเพราะว่าหยังล่ะเนาะแม่ป้า
เงียบ
นอนหลับดีเพราะว่าหยังล่ะบรรยากาศเพิ่นดีดี ต้นไม้เพิ่นก็หลาย
ย่างย่างลงไปทางนี้นะรีบักสีดาต้นหนึ่งขอยอยู่หันโดกโดก
เจ้
เออ
ขอย่างพันไปฮอดแล้ว
นี่ย่างอ้อมลงไปนี่ลงไปข้างซอย
อ๋อสีดาดกคักติ
เออแต่ว่ามัน แกไปบุในในเอ๊ะเจ็บอยู่มัน
โอ้ข้อยได้บักสีดามาหน่วยหนึ่งอันอัน ยายจ้อยเพิ่นเอา เอามาให้ พ่อใหญ่รองเลาไปนั่นเขาเจ้าเลยเอามาให้ก็เลยได้กิน
ผู้ใดก่อน
พ่อใหญ่รองเลาไปเฮ็ดงานแหมเลาเลยได้บักสีดามาสู่กิน
ไปเฮ็ดผู้ใส
ของพ่อใหญ่น้อยซุมเรื่องกันนั่นล่ะอยู่ทุ่งนาเรื่องกันพุ่นละคนเรื่องกันเขาเจ้าเอาเลยให้มา เลยให้ข่อยหน่วยหนึ่งเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ข่อยทันได้กินดอกแต่ว่าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ โอ้มีกุญแจใส่พร้อมติในห้อง
ใส่กุญแจพร้อม มีดาบดวงคาว่านี่
<laughs> พี่เอาแม่แน่แน่เป็นตะป้องกันตัวพร้อมตัวนี้
ป้องกันตัว
<laughs> โอ้ก็ธรรมดาแล้วเนาะเฮาอยู่จั่งซี้เนาะก็มี
อยู่ผู้เดียวเนาะนะลี่
อยู่ผู้เดียวเฮาก็เตรียมไว้นั่นล่ะ เรานอนอยู่นา บ่มีหยังมาใกล้ดอกเพราะว่ามันบ่มีอิหยังดอกแถวนี้ มันเป็นแบบว่าบ่ค่อยมีอิหยังอะนะมันก็อยู่ได้ มีแต่ลูกแต่หลาน ก็บ่มีคนอื่นเที่ยวแถวนี้ก็ยังอยู่ได้พุ่นน่ะเสียงน้ำไหลจอกๆแล้วพุ่นบัดนี้
ไหนล่ะ
คนทั้งปลูกข้าวเด้ เขาเจ้าเฮ็ดผสมผสาน ข้าวกำลังสิเริ่มงามฝนตกดีปีนี้ข้าวก็งามมันก็งามอ้อยก็งามเด้อปีนี้ผลมันก็งามอ้อยก็งาม เขาเจ้ามีเบิดทุกแนวเด้ที่เขาเจ้าหลายเนาะ สารเก็บผัก เก็บมี